สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะคะ และตอนนี้เราก็มาอยู่ด้วยกันกับเกม The Sims Mobile เอาละค่ะ เรามาเลือกตัวละครกันดีกว่า เดี๋ยวเราเอาตัวไหนดีนะ ตัวนี้ก็สวย ตัวนี้ก็หล่อ ตัวนี้ตัวนี้ดีกว่านะ เราจะเอาตัวนี้แหละ โอเค เรามาเลือกสีตัวละครใหม่กันดีกว่า เดี๋ยวสีตัวละครของเราเราเอาเป็น เอ้ย สีดำ สีนี้มันสีอะไรเนี่ย อันนี้สีฟ้าเหรอ เราเอาเป็นสีขาวดีกว่านะ มันค่อยจะแบบดูน่ารัก แล้วเราจะมาเปลี่ยนชื่อใหม่ ชื่อที่เราจะเอาก็คือ เป็นชื่อภาษาไทยนะ เราจะเขียนเป็นว่า ชื่อว่าเบอร์รี่ ชื่อว่าเบอร์รี่นะทุกคน เบอร์รี่ โอเค เดี๋ยวเราต้องลบคำชื่อเดิมออกก่อน เสร็จแล้ว ใส่คำว่ารี่ลงไป โอเค จากนั้นเราจะมาเปลี่ยนนามสกุลใหม่ เอาเบอร์รี่ เข้ากับอะไร ชีสเค้กดีกว่า เอาเบอร์รี่ชีสเค้กนี่แหละ เอ้ย รู้สึกว่าเหมือนเรากำลังจะหิวอยู่นะ ทำไมต้องเบอร์รี่ชีสเค้กนะ ไม่เป็นไร แต่ว่าชื่อหวานน่ารักดี เราเอาตัวนี้แหละ โอเคมาแล้ว ว้าว นี่เราก็ไปแต่งตัวของเบอร์รี่มาแล้วนะ นี่ เป็นผมชมพูเลย เข้ามาในบ้านแล้ว เขาจะมีสอนเราก่อนนี่นะ เนาะ เขาให้เรากดอะไรเนี่ย ไหนลองกดดิ อ๋อ ให้มากวาดบ้าน โอ้ ฝุ่นคลุ้ง โอ้ย นี่อะไรเนี่ย บ้านใหม่ฉันเหรอเนี่ย แล้วฉันต้องมาเก็บของทั้งหมด โอ้ย น่าเบื่อจริงๆเลยอ่ะ โอ้ย ดีจังเลยนะ ได้เก็บของแบบนี้เนี่ย ดูสะอาดขึ้นมาเยอะ ต้องเดินมาเก็บอีกกล่องหนึ่งซะแล้ว ฉันน่ะชื่อว่าเบอร์รี่นะทุกคน ฉันต้องย้ายเข้ามาในเมือง เพราะว่าฉันต้องมาทำงาน ฉันเพิ่งเรียนจบม.6 ไปเมื่อกี้เอง แต่ว่านะ ฉันก็ต้องย้ายเข้ามาในเมือง เพื่อที่จะต้องทำงานเก็บเงินส่งไปที่บ้าน ทุกคนมาเอาใจช่วยฉันด้วยนะว่าฉันน่ะ จะทำตามความฝันของตัวเองสำเร็จหรือเปล่าในการที่จะหาเงินกลับบ้านได้
ถึงยังไงก็เถอะ
แต่ว่าเอาหน้าตอนนี้ฉันต้องมาทำความสะอาดบ้านก่อน ถือว่าไม่เลวนะทุกคน สวยมากๆเลยล่ะที่นี่ ต่อไปเนี้ยน่ะ ฉันก็ต้องอยู่ที่นี่คนเดียว ฉันก็ต้องหางานทำด้วย ว่าแต่ฉันจะเลือกอะไรดีก่อนเนี่ย เอาห้องนอนก่อนดีกว่า โอเค ว้าว สวยมากๆเลย ห้องนอนของเรา แต่ว่าบ้านเราอาจจะเล็กไปนิดหน่อย แต่ว่าเราก็จะตั้งใจเก็บเงินสร้างบ้านด้วยแหละ เดี๋ยวเรามาตกแต่งห้องนอนกันก่อนดีกว่า เอาเป็นว่า เอาเป็นสีชมพูก็แล้วกันนะ นี่ โอเคทุกคน ตอนนี้เบอร์รี่กำลังตกแต่งห้องอยู่นะ เดี๋ยวเราจะเอาตกแต่งเป็นสีชมพูให้เบอร์รี่ดีกว่าเนาะ เพราะว่าเบอร์รี่นี่มันต้องเหมาะอะไรกับฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้ง แต่ว่าโคมไฟมันมี3สีเอง แต่ว่าเราเอาเป็นสีดำดีกว่า เพื่อแบบว่ามันจะได้เข้ากันกับสีชมพูเนาะ เดี๋ยวเอาโต๊ะข้างหัวเตียงไว้ตรงนี้ นี่ โอเค ติ๊กถูก แล้วจากนั้นเราก็จะเอาโคมไฟมาใส่ แต่เอาเป็นสีดำ เปลี่ยนเป็นสีดำ โอเค ติ๊กถูก เสร็จเรียบร้อย นี่ ว้าว นี่ นี่คือเฟอร์นิเจอร์เราได้ฟรีใช่ไหม โอเค หลังจากนั้นเราจะทำอะไรต่อดีนะ
Dergagray? Dagopti Meska.
ฉันว่านะ ฉันควรจะรีบไปหาสมัครงาน เอ้า มีเพื่อนบ้านมานี่นะ สวัสดีค่ะ
Zonabesh.
นี่ สวัสดี เธอเพิ่งย้ายเข้ามาใหม่สินะ
Eluba.
ใช่แล้วค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าบ้านนะคะ เรามานั่งคุยกันตรงนี้ดีกว่า
Dergagray?
เอ้า นี่ เธอเพิ่งมาใหม่งั้น
Belarningba.
เดี๋ยวฉันจะมาเป็นเพื่อนเธอเองนะ
Kusab Niskawu.
ฉันก็เพิ่งย้ายมานี่ไม่นานเองน่ะ
Donalispe. Engo,
จริงๆหรอคะ
Tibnet? Mazab.
ใช่แล้วล่ะแล้วเธอมาจากที่ไหนล่ะ
Archka. Meskova.
อ๋อ ฉันย้ายมาจากนอกเมืองนะคะ
Blah.
อ๋อ ฉันต้องมาทำงานที่นี่
Azamimba. <laughs>
เพื่อที่จะหาเงินส่งไปทางบ้านนะคะ
Meles.
และฉันก็เพิ่งเรียนจบด้วย
Samib. Kazi. Dinja.
อย่างนั้นเหรอ โอเค
Digajal.
งั้นฉันไปทำงานก่อนนะคะ จ้า บ๊ายบาย โอเค เราจะพาเบอร์รี่เข้าไปทำงานกันนะนี่ มีเมืองใหม่ด้วย เรามาปลดล็อก อันนี้เป็นอะไรเนี่ย โอ้ย ฟรีด้วยนะ กดปลดล็อกไปเลย แล้วก็ให้กดทำงาน อ๋อ อันนี้เป็นร้านทำงาน อ๋อ ร้านกาแฟเหรอเนี่ย โอเค เราให้เบอร์รี่มาทำงานร้านกาแฟดีกว่า
Yibs.
เบอร์รี่เพิ่งเริ่มมาทำงาน แต่ว่ายังไม่มีประสบการณ์มากก็ลองทำไปก่อนเนาะ เอามีลูกค้าเข้ามาแล้ว สวัสดีค่ะคุณลูกค้า ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ งานพาสไทม์ แต่ว่าฉันต้องทำงานประจำที่นี่สิ เพราะว่าฉันไม่ได้เรียนต่อแล้วนี่หว่า
Mm.
สวัสดีลูกค้าทุกคนนะคะ อู้ ลูกค้าเยอะมากๆเลย ตอนนี้เบอร์รี่ก็กำลังทำงานนะ มีพนักงานอีกคนช่วยด้วย นี่ชงชา เอ้ยชงกาแฟดิ ได้กาแฟมาแล้วหนึ่งที่เสิร์ฟไป ดูความยังไม่ชำนาญ แต่ว่าก็พอใช้ได้นะเนี่ย เบอร์รี่เนี่ย เฮ้ย นี่ทำกาแฟเสิร์ฟให้ลูกค้า ไม่คิดเลยนะว่าฉันมาถึงฉันได้ทำงานเลยเนี่ย ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยแหละ แต่ว่าฉันต้องมาเสิร์ฟกาแฟให้ลูกค้า นี่ค่ะคุณลูกค้ากาแฟได้แล้วค่ะ อู้ ขอบคุณจ้า แล้วเราก็จะมาเช็ดโต๊ะ ขออนุญาตนะคะ แล้วก็
Uh-huh.
นี่เธอ ฉันเพิ่งเข้ามาทำงานใหม่ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ โอเค ฉันก็เพิ่งมาทำงาน2วันที่แล้วเองละ อู้ นี่ ทำงานเสร็จแล้ว
Ipna?
งั้นตอนนี้เราก็จะ อุ้ย ได้1เลเวลแล้วนี่ ได้ตู้เย็นมาใหม่ด้วย
<laughs>
โอเค เราทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะพาเบอร์รี่กลับบ้านดีกว่า
Turf?
ให้สองคนนี้คุยกันไปก่อน
Mocludia.
เสร็จหรือยัง โอเค เสร็จแล้วกลับบ้านกัน มาถึงบ้านแล้วนี่เราได้ตู้เย็นมาใหม่ เราจะเอาตู้เย็นมาวางไว้ ตรงนี้ นี่ เอาละ70 บาทเหรอ เอาเป็นสีดำก็แล้วกันนะ เพราะว่าสีดำสวยดี อุ้ย เสร็จแล้วห้องน้ำ บ้านเราโล่งจังเลยวะทุกคน โอเค กดรับ quest แล้วก็มันมี quest เพิ่มมาอีก2อัน โอเค อ้าว เลเวลที่2แล้ว นี่ปลดล็อก เครื่องตกแต่งห้องใหม่
Kuzabe.
แล้วเธออธิบายอะไรที่ฉันไม่เข้าใจเลย มี quest ใหม่ด้วย แต่ว่าเราไม่เอาดีกว่า นะ โอเค เมื่อกี้เราแอบไปแต่งตัวให้เบอร์รี่มาใหม่นะ ดูสิ อู้อย่างสวยเลย ใส่หมวกด้วย
Gosh. Yarp Ziffle.
ให้เบอร์รี่คุยกับผู้ชายก่อน เบอร์รี่ อย่าไปแอบรักเขานะเบอร์รี่ ป่ะเราไปทำงานกันอีกดีกว่านะ เพราะว่าเราต้องเก็บเงิน โอเค มาถึงที่ทำงานแล้ว เราจะให้เชอรี่ชงน้ำมะนาวดีกว่า เพราะว่าร้านนี้ก็มีมะนาวด้วย เป็นไงล่ะเชอรี่ เชอรี่นี่ตั้งใจทำงานมากเลยดูดิ นี่หน้าตาสวยซะด้วย อุ๊ย เชอรี่เรานี่ ใช้ได้เลยนะเนี่ย
Boing.
กาแฟมาเสิร์ฟแล้วค่ะคุณลูกค้า
Jinma. Mweza. Chasna.
กาแฟอย่างนั้นเหรอจ๊ะโอเค
Garaba. Sha.
ไหนดูซิ นี่ กาแฟของเธอมันเป็นอย่างนี้เหรอ นี่ ฉันเททิ้งเลย อุ๊ย ขอโทษค่ะ ขอโทษคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ไม่ได้ตั้งใจค่ะ ขอโทษค่ะ แล้วอย่าให้ฉันเห็นอีกนะว่าเธอทำกาแฟแบบนี้ไม่ให้ฉันอีกนะ ฉันบอกแล้วว่าฉันไม่ชอบ
Chefrazi. Uh-huh. Mulet.
โอ้ยแย่จังเลย นี่ค่ะคุณลูกค้ากาแฟมาเสิร์ฟแล้วค่ะ กาแฟจ๊ะ นี่ เธอทำกาแฟไม่เป็นหรอ คนที่แล้วก็บอกเธอไปแล้วนี่ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ ดิฉันจะเอาไปปรับปรุงค่ะ ขอโทษนะคะ นี่เราให้เบอร์รี่มาฝึกใหม่แล้วนี่ดีแล้ว โอเค พัฒนาฝีมือขึ้นแล้วล่ะ คงจะไม่โดนด่าอีกแล้วใช่ไหมเบอร์รี่ เสร็จงานสักที ก็สำหรับวันนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชีวิตของเบอร์รี่นี่มันก็ลำบากซะเหลือเกินแล้ว มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย จุ๊บ